ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาว ขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ 32/1 ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย มีศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ 1. สกร.ตำบลดงมะดะ 2. สกร.ตำบลจอมหมอกแก้ว 3. สกร.ตำบลโป่งแพร่ 4. สกร.ตำบลป่าก่อดำ 5. สกร.ตำบลวัวสลี มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมดในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 284 คน ปัจจุบันมีนางสาวสรานันท์มีหวัง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลการดำเนินงานตามนโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา วิธีการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ โดยการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาวิธีการประเมิน และแนวทางการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้กับข้าราชการครูในสังกัด ผ่านทางหนังสือราชการ และสนับสนุนข้าราชการครูในการใช้ระบบประเมินวิทยฐานะดิจิทัล DPA โดยได้รับคำแนะนำจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ในการเข้าใช้งานระบบ การพัฒนาหลักเกณฑ์ วิธีการแต่งตั้ง โอน ย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาดำเนินการแจ้งการรับรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ วิธีการแต่งตั้ง โอนย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้รับทราบตามกรอบของหลักเกณฑ์การโอนย้าย และดำเนินการพิจารณาการย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ในส่วนของแนวทางการดำเนินงานการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการย้ายผ่านระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System ผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ ประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบ ในช่องทางการยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ผลการดำเนินงานในการจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ ในการจัดหาคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สถานศึกษาได้สนับสนุนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือศูนย์การเรียนรู้ ในเรื่องของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้มีครอบคลุมทุกศูนย์การเรียน นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ผลการดำเนินการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ในส่วนของการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน ในการสนับสนุนและจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน สถานศึกษาได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเอเชีย ในการสนับสนุนการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนตามโครงการ 3 ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม และเครือข่ายสถาบันการศึกษาอื่น ๆ โดยการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับผู้เรียนผ่านโครงการปัจฉิมนิเทศ โครงการพัฒนาผู้เรียนในทุก ๆ โครงการ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลและช่องทางของการศึกษา ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเลือกในการเรียนรู้ได้ในอนาคต การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย สถานศึกษาได้พัฒนาแอปพลิเคชัน LINE บัญชีทางการ มีสมาร์ท ผ่านระบบ LINE Official Account ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบ เป็นรูปแบบแนวทางที่เป็นแบบอย่างที่ดี ในการช่วยเหลือส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยสถานศึกษาได้ดำเนินจัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการเข้าใช้งานระบบมีสมาร์ทในการเข้าถึงและใช้งานที่มีรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการข้อมูลทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนออนไลน์ เช็คผลการเรียน รายงานกพช กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต แนะแนวการศึกษา และในเรื่องของการเรียนรู้ออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ที่เป็นสื่อกลางในการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เช่น ชั้นเรียนออนไลน์ ห้องเรียน Google Classroom ครูพร้อม และช่องทางการเรียนออนไลน์ผ่าน ETV เป็นต้น ระบบ LINE บัญชีทางการมีสมาร์ท มีครบจบที่เดียว เป็นผลงานที่ทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัลในเรื่องของสื่อสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาระบบราชการของสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และได้ทำการเผยแพร่ผลงาน ทั้งการจัดนิทรรศการ และการเผยแพร่ผลงานออนไลน์ เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ได้นำไปพัฒนาต่อยอด การพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียนต่อไป ผลการดำเนินการพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนโค้ชชิ่ง สถานศึกษาดำเนินการจัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับความสนใจและต้องการของผู้เรียน การจัดทำระบบแนะแนวให้กับผู้เรียนผ่านกลุ่มไลน์บัญชีทางการ และรองรับการให้คำปรึกษาปัญหาทางด้านการเรียนรู้ รวมถึงปัญหาในด้านต่างๆ ผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มุ่งเน้นทักษะการปฏิบัติจริง Active Learning ในโครงการค่ายคุณธรรมนำความรู้พัฒนาสู่วิชาการ Active Learning ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาว มุ่งมั่นพัฒนา ปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ ให้ก้าวทันยุคสมัย เพื่อประโยชน์ด้านการศึกษาให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข